จำชื่อใครได้บ้างเนี่ย ฮะ อ่ะ มีใครมา meeting ทั้งหมดสามครั้งไหมคะสามครั้ง อ่ะ ต่อไปเดี๋ยวเรามา เรามาแนะนำเรื่องที่ญี่ปุ่นที่บีมเตรียมมาดีกว่าเนาะ พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ วันแรกของบีมที่ญี่ปุ่นนะคะ เป็นแบบนี้
一緒のグループになって一緒に授業を作った。それがきっかけで仲良くなった。
อ่ะก็เป็น
知り合いました。
มันจะมีงาน group work นะคะ ที่ให้ไปฝึกสอน ในห้องนั่นแหละฝึกสอนแล้วคือเราบังเอิญได้อยู่กลุ่มเดียวกันนะคะ ก็เลยหลังจากนั้นพอทำงานด้วยกันทุกวันบ่อยๆ ก็เลยสนิทกันอ่ะความความประทับใจแรกที่เจอบีมนะเดี๋ยว
すごく
เอาของบีมก่อนเอาของบีมก่อนเวลาโหคนนี้แรงมากๆ เวลาทำงานกลุ่มนะคะ เวลาทำงานกลุ่มเนี่ยนัดมาอ่ะวันอังคารเที่ยงเจอกันไม่มา
最初見た時すごく小さくて可愛い女の子で仲良くなりたいなと思ってました。
เอาอันนี้อันนี้อันนี้มุมดีโหตายละที่พูดไปเมื่อกี้ขอโทษนะ
次がこんにちは。
こんにちは
はい。
อ่ะหนึ่งสองสาม
こんにちは。
ต่อไปขอบคุณครับ
はい、ありがとうございます。
อ้าวช้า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 
あ、ありがとうございます。はい。
สามสี่ใส่โชกุจางเคงปังโอเคกระดาษอยู่กระดาษอยู่สามสี่ใส่โชกุจางเคงปังเคโก้เราได้ตายไปแล้วนะ
残酷な天使のように少年よ神話になれ。
ね、手出したら水ちょうだいっていう意味です。
心によく金魚が恋しい想いを連れの出せてねだりねだりまた手見つけたままですやすやどんな夢見てるの。
上を向いて歩こう。馴染んだ星を数えて思い出す夏の日、一人ぼっちの夜。
ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามมาโดยตลอดช่วยกันร้องได้นะ รู้เปล่าเพลงอะไร อ่า พร้อมยังหนึ่งสองสาม
I want you I need you I love you 頭の中がガなってるミュージックヘビーローテーション
เป็นเซอร์ไพรส์นะคะ ไม่ได้บอกใครเลยว่านี่ไปฝึกกันมา
เช้าเรวันนี้ใส ถึงมาก็ร้องเพลง เธอ ของอะไรก็น้อยหายหาย กลับมาจากหัวใจ ขอให้เธอปลดฝันคนดี
あなたを好きな気持ち誰にも負けないわ。私ずっとずっと待ってるから。กว่าจะรัก กว่าจะมีคนมาเข้าใจต้องใช้เวลา ใช่เพียงมองตากันเมื่อไร แค่จะคิด มองสายตา เป็นแค่ฝันแต่ความจริงนั้นเรายังยืนเคียงข้างกัน ดังวันวานอีกรอบนะคะ ยืนเคียงข้างกัน ดังวันวาน
ขอบคุณทุกคนมากค่ะ หวังว่าทุกคนจะสนุกสนานไปกับ สี่ ชั่วโมงที่รวดเร็วนะคะ